ย่างเบาๆครับ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ แม่นบ่ แต่ว่า
ย่างไส้หมู
อืม
ย่างไส้อ่อนบ่
มักย่างดีๆครับ
ใส่กระเทียม
ไฟอ่อนๆพี่น้องบอกว่ามื้อนั้นปิ้งซี่โครงคือไหม้แท้เพิ่นว่ามื้อนี้บ่ไหม้ครับมื้อนี้ เหลืองๆเลย แซ่บๆเนาะ อืมพู้นน่ะ
จองเด้อตอน
บ่ได้ดอกครับ สุกแล้วบ่นี่เอาอีกจักหน่อยเนาะ ให้มันแห้มจักหน่อยครับ
สุกแล้ว สุกแล้ว เพราะว่าต้มมาก่อนแหละไงจั่งเอามาย่างนี่ งาม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สี่พ่อลูกสิพามากิน
ปาติโธเป็นขอดๆเลยครับมื้อนี้เมนูหยังครับน้องกันละเบ้อรายงานพี่รายงานน้องเฮาฮะ
เมนูใส่
ย่างไส้
ย่าง
ย่างใส่
ย่างชัยหรือเผาเอา ไผเป็นผู้ย่างครับมื้อนี้
พ่อดำแหละ
ปาดพ่อดำเป็นผู้ย่างว่าซั่น
แม่นก
เบิ่งครับเคลือบข้าวคั่วนำมักพริกผงใส่นำนี่ครับ เห็นบ่ จักเห็นบ่เห็น เบิ่งใกล้ๆแซ่บๆครับมื้อนี้สูตรฝีมือพ่อดำบ่ว่าสิเป็นทั้งแจ่วครับ แจ่วพ่อดำตำเองเด้อนี่ใส่บักพริก ใส่บักพริกอ่อนแน่ครับ แจ่วเปรี้ยวหวานครับ ไผได้ซิมสิบอกได้เลยว่า หวานแนวใด
แซ่บ
แม่นบ่ อันนี้มักแตงครับ แตงหน่วยใหญ่มาแกมครับมื้อนี้
เขาเอิ้นว่าบักแตงหยังพ่อดำ
มักแตงไทยครับ
ว้าย บักแตงไทย
ขออนุญาต ตัดก่อนเด้อครับเด้อ
โอ้ยบักแตงไทยมันต้องเป็นแบบนี้ไง
เขียดน้อยตื่นตื่นตื่นน้ำใหม่ครับเพิ่นดูดน้ำใส่นา พอดีพอดีช่วงนี้ยามนาเพิ่นก็มาเฮ็ดนาเนาะ หืมเป็นตาแซ่บเด้อครับ เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่ครับ
อืม เอิ้นแหน่น้องกัน
บ่
เอา
พี่น้องสิได้กินบ่ครับว่านั่นน่ะ มาลงมือครับคนอ้วน แซ่บๆบาดนี้ จัดเลยครับ มา ให้น้องกันแหน่จอย
หึ
เอาแม่วุ้น กับข้าวฮ้อนๆครับ แซ่บๆนำกันมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี สุมงสุบอนสุแจ ตัดคำใหญ่ๆ
ป๊าด
นี่
ป๊าด
<coughs> เอาโลดอันแหละแซ่บ สูตรฝีมือพ่อดำตัดเองกับมือ
ความ
หื
เขา
แซ่บบ่
เอา
หื
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ครับ
หือ ฮ้อนเอาคือเก่าครับเบิ่งเอาแจ่วไว้จั่งใดเฮา
เอาเจียวไว้ทางใจแล้ว
นี่เหยื่อเด้อคนวุดเด้อ แจ่วหือเป็นตาอ่อนซอนใส่ครับ สุดยอด
เสร็จเจ็บเจ็บเจ็บ
เบิ่ง ใส่อ่อนครับมันสิมีอิหยังวะพ่อดำลืมแล้ว ซีมแจ่ว
เจ็บ คัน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 
รสชาติก็ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
อืม อืม
อืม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 เอารถ
อืม แซ่บๆฟังเสียงเขียดน้อยครับมื้อนี้
เอาลองแง่แง่มันยังงงแบบนี้ไง
อืม
เอ๊ะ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 
ตอนใหญ่ๆครับ สอนสองเลย
ส่วนช้องแล้วอืม
อืม
ยำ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 
ผักหยัง
นี่คือหนางงอ่ะ
หือ
ญี่ปุ่นคือหนางงกันครับญี่ปุ่น
อืม หมักแตงไทยนี่กินได้เบิดในครับ กินผักนำเด้อพี่น้องว่า
อืม
อืม คุยแจ่วของจอย กินเพื่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ <laughs> ลดหุ่นนำกัน <laughs> อืม
ข้ามเพื่อพี่เพื่อน้อง
ฮ้วย <laughs> บ่ทันตัดเนาะ <laughs> ใหญ่โพดใหญ่ว่า <laughs> ผู้ใดเด้ซอย
เจ้าของ
อืม อ้าย เบิดก็บ่บอกกันเว้ย
กินดีดี
เบิ่งเอาติ๊บข้าวยำออกก่อน
อืม
กินดีดีแหน่กัน
อืม ดื้อเอาเข้าพี่เด้อ เบิ่ง พ่อดำคือซอยหลายอยู่คือสิเบิดเร็วแท้ โอ้ ปุ่มหนักๆเลยครับ
มันแซ่บ
แซ่บบ่แจ่วพ่อดำนะ ออกหวานๆครับ
มันนาไปกินยังอ่ะ
หึ
มันนำไปกินหยัง
อืม
เอื้อพ่อดำมันนำไปกินหยัง
อืม ตุยแจ่ว น้อยพับๆเลยว่ะ
อู้ เอาตอนมันมันให้
<laughs> เอายื้อเอา ตอนนี้ไงครับระเบิด มาโอ้กินแซ่บกินนัวเอาจัดไป แซ่บๆนัวๆโอ้ตอนนี้ไงนี่ นี่ ยุบใส่ทางแก้วเฮายุบเอาครับแก้วฮอดผัก ผักหอมครับนี่ บ่เอาดอกหากมัน <laughs>
กินผักจะได้ไม่มีประโยชน์
อืม
หือ
ฟังผิดหรือเปล่า
ความคิดป่าต้องจิตเสีย อืม แป๊บนึงแป๊บแป๊บ
อืม ตัดโคตรใหญ่ๆ บ่ต้องเกรงใจกันครับมื้อนี้
เดี๋ยวมาแป๊บ
<laughs> แซ่บๆนำพ่อดำ
เกรงใจคนบ่มีแข้ว
ให้น้องกันนำแหน่พ่อดำ
อ่ะอย่าหยอกกันครับสองมือไปเลยนั่นแล้ว
พ่อดำตัดแต่ตอนใหญ่ๆอะ
อู้ยตอนใหญ่เลยมันจึงสะใจดี <laughs> พี่น้องว่า
สะใจ
ตอนใหญ่ๆโคตรใหญ่ๆ ปุ่มแจวคักๆครับ
เนี่ย
อืม
เฮ้ย เกือบรถ
ป้ามาพี่
อืม ฟังเสียงเขียดหน่อยเอาเด้อครับเด้อมื้อนี้
บ่ได้มาฟังเสียงคน
<laughs> เมนูนี้พี่น้องอยากเฮ็ดกับสแกมก็ได้แม่นบ่ กินกับข้าวก็ดีครับนี่
ส่วนมากกินอะไรแซ่บกว่า
เยี่ย
กินกับแกล้ม
กินข้าวก็แซ่บครับ
น้องต้องหยุดวันนี้
มื้อนั้นย่างซี่โครงพี่น้องว่าไหม้โพดมื้อนี้ย่างใจเย็นๆครับมื้อนี้
พ่อดำพ่อดำรู้บ่ กินกับหยังจะแซ่บ
กินกับข้าว
กินกับครอบครัว เป็นไงล่ะ
ว่าซ่าน
เอา
อืม แตงหน่วยใหญ่
อันนี้ยังบ่ตัด
ๆตัดบ่อืม
มันก็ใหญ่เกินไปแล้ว
ตัดเบิ่งดู
บ่จ้ะ
น้องวุฒิมักสะใจสะใจ
แฮ่งสิตอนใหญ่กว่าพ่อดำอะ
เบิดบ่ครับระเบ้อ
ป๊า
อืมเอามาเออวนกินคำใหญ่
มาเห็นไอ้หุ่นกินทำไงเลย
อืม
ปะอันตัวนี้แหละสีคักกว่า
อืม คักว่าดึงเฮา
อืม
อืมแซ่บๆ
กินน่ะอื่นเด้อ
ใส่จักกิโลครับมื้อนี้
อืมห้าสิบกิโล
ใส่อ่อนกิโลครึ่ง
เอาเหรอ
งานให้เบิดบ่เฮาบ่เบิดก็มาเด้อพี่น้อง
ใส่อ่อนมันคือหยาบ
พอดียำครับ
แต่น้องวุ้นอะเข้าข้างมันสิหลุดแล้ว ก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้มันหลุดตื้ม
เข้าข้างนี้
ซีนหรือว่าหมูนี่ครับเข้ากันกับผักบัว
ผักหอม
<laughs> ผักหอมคือบ่หอม
เออ พ่อดำ อัน อันนี้น่ะผักหอมแม่นบ่
แม่น
อยากรู้ว่าจริงๆคนไทยซุมเราเอิ้นว่าหยัง ผักหอมหรือผักบัว
ผักหอมครับ
ผักกระถิน
หืม
เอิ้นว่าผักหอมแล้วพ่อดำคือบอกว่าผักบัวซะ
บ่ผิด
อ้าวเหรอ ผักเกษตร
อืม
ผักชี
ผักชีลาว
หอมป้อม
เอ้า หอมแป้ม
พ่อแปม
น้องป้อม
ปอมแปม
ป๋อมแป๋ม
ปอมแปม
อืม
อูอู
กินน้ำท่วม
อืมตอนใหญ่ก็เออวุ้นอีกบาทนี่
อืมไม่
<laughs> สุดยอดครับแต่ผมทำตอนใหญ่กว่าน้องกันครับ
น้องกันน้องหยำแล้วบ่มักอื่นจ้ะพี่น้อง
มันคาคอเพิ่นโลดเนาะ
เซาเลยเด้อ
ใช้ใจเจอใช้ใจเลยเลยเลยเจ้าพ่อเลยเยอะเยอะ
อืมหอมอย่างเตาถ่าน
ใส่หอม
เอาอีกบ่เข้า
เอาเอื้อพอกันบอกเอามันคำใหญ่เกิน
เอาเป็นหยังครับ
พยายามกระดีมแล้วอ่ะ
ครับอิ่มแล้วก็นั่งท่ากระทันกะไปนั่งท่าอยู่รถพู้นแหล้ว
เอา
อือ
นั่งขาเทิงเที่ยงก็ได้
มื้อนี้นั่ง
ก็นั่งขานั่งเถียงกันเด้อ
อืม
อ่ะไปแล้วนะ
ไปรถ
ไอ้ไปแล้วแล้วบัดนี้
อืม ไปโลดพ่อดำบ่ว่าดอก
ก็ตีร่างกันลงไปไทยน้ำจีเป็นไงบ้า
จักแล้วเอากำลังเด้อ
<laughs> การตีลังกาลงไป คันนาสิเป็นไง
อื
<laughs>
ม
กันสิไปนั่งเที่ยงบ่ เที่ยงก็อยู่ใกล้จ้ะพี่น้อง
อืม
สองเก้า
เฮ้
ให้กินให้หยุดบ่ได้ครับแซ่บต่อเนื่องเพิ่นว่า
ย ไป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 
ต้องเฮ็ดให้มันเฮ็ดอีหลีแม่นบ่พ่อดำ
เยอะเยอะ
ระวัง ต้องเฮ็ดให้น้องกันตีลังกาลงก่อนน้องกันจั่งบ่ดื้อ
เฮ้ยลง
บ่ได้ดอกครับเท้าเพิ่นสิหมุน
นะ ลงกันแล้วแล้วลงกัน
อืม
โอ๊ย
สองทางเมื่อเลย
หนึ่งนักอ่ะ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 นักเจ็ดเลย
ให้หยอกกันครับ ห่างดี มันสิตก อืม ย่างแฮมๆครับตอนน้อยๆนี่
น้อง
แฮมๆ
บอกตรงๆเลยเด้อจ้ะ ยามอยู่เรือนน่ะน้องกันมักหยอกหมู่แรง
แล้วก็มักตีคนอื่น เกเรนำ
เกเร
อืม
เกเรก็ตีมึง ตี ตีลงให้นา
เอาแม่นี่นะ อิ่มแล้วบ่ ซอยกันครับซอยกัน
โอเค
ต้มซะก่อนนะครับจังมาย่างมันจังสุกไว
ถ้าย่างเลยเดะ
มันนานสุก
จักชั่วโมง
นัว เบิดมือ
สองหาโมง สองมือ
เบิดมือก็จักสิสุกบ่สุก
พลัมพลัม
ป๊าด
แสบละ
เจ๊
ให้ท้องมือโด่งได้บะ
ถ้าน้องวุ้นย่างสักปีหนึ่งเดะ สิสุกบ่
สุกเนาะ
ไหม้เลยแหละจ้ะ บ่ต้องว่าสุกดอก
อืม
ไหม้แบบบ่เหลือเศษ
บางคนเพิ่นเฮ็ดแบบยัดไส้เพิ่นว่า
งัดใส่
ยัดไข่บ่แม่นยัดไส้
ไข่ ไข่ อยากไข
เอา
่
แซ่บๆพ่อดำก็อิ่มคือกันนะครับ
อืม ไผสิบ่อิ่มเบิ่งแนวนี้น่ะ
อืม
เหลือจักอัน
อันนี้ก็เก็บไว้ให้แม่นกก็ได้
ยังคดหนึ่งครับเอามาไว้ มาไว้ให้แม่นกกินมัน
เอาอะ
เพราะว่าบ่ได้จงไว้นะครับเอามากินเบิดมื้อเบิดก็เบิด มื้อบ่เบิดก็บ่เบิด แม่นบ่
อืม
เอา ขอบคุณ เอฟ ซี เฮาได้แม่บาดนี้
มื้อบ่เบิดก็เบิด
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้
พี่น้องคิดฮอดน้องวุ้นแน่แน่
ถ้าบ่มีเอฟซี หรือว่าบ่มีพี่น้องเข้ามาเบิ่งพ่อดำก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดคือกันเนาะ นั่น
ลำเอิม
เออน้องกันยังมีมารยาทเลยน้องกันน่ะมันปิดปากนำล่ะ
น่ะ แซ่บๆครับมื้อนี้ฟังเสียงเขียดน้อยไปนำ บรรยากาศจักหน่อยนี่ก็
แต่ปิดปาก
ว่าเป็นฝนสิตกแรงมื้อนี้ เป็นลิ่นๆครับ ได้ยินข่าวๆบางบ่อนก็จนน้ำท่วมครับทางบ้านพ่อดำนี่ยังแห้งควันไงกวนต้นอยู่เลยครับ <laughs> เวลาไถนาควันกู้ควันกลุ่มอยู่ครับลายมือแล้วครับพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกมื้อนี้
ในมือเหรอ
ตั้งแต่ข้าวได้อึ่งพู้นแหละ
ขอพระทำโทษอย่างหนัก
ตั้งแต่ข้าวได้อึ่งยังบ่ทันตกเลยจนเท่าปานนี้อันนี้ก็เพิ่นดูดน้ำใส่ดอกครับเขียดน้อยจักว่า
เข้าใจผิด
ตื่นตื่นน้ำใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องประกาศหา หลังคาเดะนี่
<laughs> จักหน่อยพายุเนาะเอาเอาเป็นว่าระมัดระวังกันนำครับ
พายุ พายุน้ำแข็ง
ช่วงนี้ก็ฮอดยามฝนแต่ว่าบ่มีฝนเนาะ อืมมื้อนี้เขียดน้อยม่วนแฮงครับ
หลังจาก
แอดแอดแอด
บรรยากาศ
เขียดน้อยหมู่ม่วน
บรรยากาศบ้านๆครับ
มื้อต่อไปก็สิบ่มีเขียดน้อย
บรรยากาศ
เป็นหยัง
ปิ้ง
บ้านๆพุ่นนะ เขียดน้อยก็มาต้มสัวเท่านั้นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พ่อดำนำเด้อครับเด้อก็บ่ได้มีหยังฝากหลายครับ เดี๋ยวสิพาน้องบุญน้องไว้เฮ็ดอีกช่องหนึ่งเนาะไปดำนาเนาะยามนี้เนาะ
เล่นเล่นขี้ตม
ไปเล่นขี้ตม เอาขอบบุญขอบคุณครับก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความ
นั่งตากฝน
โดดหลังคา
สุขความเจริญครับบ่เจ็บบ่จนร่ำๆรวยๆครับถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ